สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแมวก็จะมาแชร์ประสบการณ์หลอนนะคะ ตอนที่แมวเรียนอยู่ที่โรงเรียนชั้นมัธยมนะคะ โรงเรียนของแมวนะคะ ก็เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะคะ อยู่ในแถบภาคกลางค่ะ แมวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังนะคะ เรื่องเกี่ยวกับผีในโรงเรียนของแมวกันค่ะ เหตุการณ์หลอนครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นตอนที่แมวยังอยู่ม.4 ค่ะ ตอนนั้นนะคะ แมวก็ยังเรียนตามปกตินะคะ แต่เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นในวันที่แมวมาเรียนค่ะ ตอนนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแมวก็อยู่ในโรงเรียนด้วยค่ะ คือมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะคะ แมวจะใช้ชื่อย่อของเขาว่าน้องฉัตรนะคะ น้องฉัตรนะคะเป็นเด็กที่อยู่เรียนโรงเรียนของเรานะคะ ก็คืออยู่โรงเรียนเดียวกับแมวนะคะ แต่ว่าน้องฉัตรนี่เขาอยู่ม.3 ค่ะ บ้านน้องฉัตรนี่เขาก็จะมีฐานะนะคะในสมัยนั้นนะคะ แมวรู้จักกับน้องฉัตรไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ แมวเพิ่งมารู้จักตอนที่เกิดเรื่องแล้วนะคะ ในวันที่เกิดเรื่องของน้องฉัตรเนี่ยนะคะ น้องฉัตรก็เรียนอยู่ที่ชั้น 4 ค่ะ น้องฉัตรก็เป็นบ้านที่มีฐานะนะคะ อย่างที่แมวบอกนะคะ วันที่เขาเกิดเรื่องนะคะ ก็คือเขานำเอาวิทยุมือถือมาที่โรงเรียนด้วยนะคะ หรือที่เราเรียกกันในสมัยนั้นว่าวอมือถือนะคะ เขาก็นำวอมือถือนี้มาเล่นที่โรงเรียนค่ะ เขาเล่นกับเพื่อนผู้หญิงของเขานะคะ คือเขาถือไว้1อันนะคะ แล้วก็เพื่อนผู้หญิงของเขาถือไว้อีก1อันนะคะ ซึ่งเพื่อนผู้หญิงก็จะถือวอมือถือไว้อยู่ที่ห้องสมุดนะคะ ก็คือด้านล่างชั้น1นะคะ แล้วส่วนน้องฉัตรนะคะ เขาก็ขึ้นไปอยู่ที่ชั้น4นะคะ เพื่อที่จะเทสนะคะ การที่จะใช้วอมือถือค่ะ ในสมัยนั้นนะคะ ตึกโรงเรียนของแมวนะคะ จะไม่มีการกั้นระเบียงนะคะ ก็คือเป็นหน้าต่างเดินออกไปก็เป็นระเบียงเลยนะคะ ก็คือจะไม่มีอะไรกั้นเลยนะคะ น้องฉัตรก็ออกไปหาคลื่นข้างนอกค่ะ เดินออกไปจากหน้าต่างนั่นเองค่ะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับน้องฉัตรค่ะ คือน้องฉัตรเขาได้พลัดตกลงมาจากบนตึกนะคะ ชั้น4ค่ะ หัวลงมากระแทกที่ชั้น3 แล้วก็ตกลงมานอนอยู่ที่ชั้น1ค่ะ นักเรียนทุกคนตกใจมากเลยค่ะ แล้วตอนนั้นก็คือมีแต่นักเรียนกรูเข้าไปดูกันนะคะ ว่าน้องฉัตรเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีอาจารย์เข้ามาดูด้วยค่ะ แล้วก็พาน้องฉัตรส่งลงไปที่โรงพยาบาลนะคะ ในตอนนั้นเลยนะคะ มือของน้องฉัตรเขายังกำมือเกี่ยวกับกำวอไว้อยู่เลยนะคะ ในตอนนั้นนะคะ ที่เพื่อนๆเด็กในโรงเรียนเล่ากันนะคะ คนที่เห็นน้องฉัตรนะคะ และที่แมวรู้เรื่องได้นะคะ จากนั้นนะคะก็เพราะว่าลูกพี่ลูกน้องของแมวนะคะ เรียนห้องเดียวกันกับน้องฉัตรนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ สัก3วันค่ะ เราก็ได้รับข่าวร้ายนะคะ ว่าน้องฉัตรเสียชีวิตแล้วค่ะ และเด็กในโรงเรียนทุกคนก็ไปงานศพของน้องฉัตรด้วยค่ะ แมวเองก็เช่นเดียวกันค่ะ แมวก็ได้ไปงานศพของน้องฉัตรด้วยค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ก็ไม่เกินเดือนนะคะ ในโรงเรียนก็เริ่มที่จะมีการเล่าขานถึงผีน้องฉัตรค่ะ ซึ่งทุกคนก็จะมาเล่ากันในแบบของแต่ละคนให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์นะคะ ส่วนใหญ่จะโดนผีน้องฉัตรหลอกแทบจะทุกคนเลยค่ะ และรวมถึงเพื่อนๆในห้องของน้องฉัตรด้วยค่ะ เริ่มจากเพื่อนในห้องของน้องฉัตรนะคะ ที่โดนผีน้องฉัตรหลอกนะคะ ลูกพี่ลูกน้องของแมวก็มาเล่าให้ฟังว่าอยู่มาวันหนึ่งนะคะ อาจารย์สอนอยู่หน้าห้องนะคะ เป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาไทยนะคะ อาจารย์กำลังเขียนกระดานอยู่นะคะ อาจารย์เขาก็ได้ยินเสียงเด็กวิ่งขึ้นมาบอกกับเขาว่า อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ ผมขออนุญาตออกไปอ้วกหน่อยครับ อาจารย์เขาก็ไม่ได้หันเข้ามาดูนะคะ คือเขาไม่ได้หันกลับมาดูนะคะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดไปก็รีบไปรีบกลับมานะจ๊ะ เพราะว่าอาจารย์กำลังสอนอยู่แต่เขาไม่ได้หันมามองนะคะ เขาก็เขียนกระดานต่อนะคะ แล้วพอจบใกล้หมดคาบนะคะ อาจารย์เขาก็เช็คชื่อนะคะ แล้วเขาก็ถามว่าเด็กนักเรียนคนที่ออกไปอ้วกมาเมื่อกี้นี้กลับมาหรือยัง นักเรียนทุกคนก็มองหน้ากันนะคะ ในห้องของน้องฉัตรนะคะ แล้วก็บอกว่าในนี้ยังไม่มีใครออกไปไหนเลยครับ ทุกคนอยู่พร้อมหน้ากันหมดครับ เห็นอาจารย์พูดอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่มีใครสงสัยอะไรก็นึกว่าอาจารย์คุยอะไรอยู่คนเดียวครับ จากนั้นก็คืออาจารย์เขาก็เลยขนลุกเลยนะคะ ว่าเขาได้ยินจริงๆนะคะ ว่ามีเด็กมาขอออกไปอ้วกค่ะ และอาจารย์ส่วนใหญ่นะคะ ที่เราได้ยินจากอาจารย์ทุกๆคนนะคะ ก็คืออาจารย์ก็จะวนสอนพวกเราทุกๆชั้นค่ะ ซึ่งก็จะเป็นชั้นของแมวด้วยเช่นกันค่ะ ที่จะได้ฟังเรื่องแบบนี้จากอาจารย์ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงคราวของอาจารย์ฝ่ายปกครองค่ะ อาจารย์เขาก็จะมีข้อพิพาทกับน้องฉัตรอยู่ตลอดเวลาตอนที่น้องฉัตรยังมีชีวิตอยู่นะคะ อาจารย์เขาก็จะชอบพูดเล่นนะคะ ว่าเขาไม่กลัวน้องฉัตรนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเขาสนิทกับน้องฉัตรนะคะ เขายังท้าทายน้องฉัตรนะคะ ว่าถ้าน้องฉัตรมีเวลาเยอะนักนะคะ น้องฉัตรก็มาช่วยเขาจัดห้องสมุดก็ได้นะคะ เพราะอาจารย์เขาเป็นเวรห้องสมุดค่ะ แล้ววันนั้นนะคะ พวกเด็กนักเรียนก็แซวอาจารย์ว่าระวังนะครับ เดี๋ยวน้องฉัตรเขาจะมาช่วยอาจารย์จัดห้องสมุดจริงๆนะ อาจารย์เขาก็หัวเราะบอกว่ามาเลยมาเลยจะได้ให้มาช่วยเก็บหนังสือหน่อย เขาก็บอกแบบนี้ค่ะ ในวันนั้นนะคะ อาจารย์ก็ลืมเรื่องน้องฉัตรไปเลยนะคะ อาจารย์เขาก็ต้องไปเฝ้าเวรที่ห้องสมุดค่ะ และตอนนี้เขาก็ใกล้จะปิดห้องสมุดแล้วนะคะ ในห้องสมุดเราก็จะมีห้องโสตค่ะในสมัยก่อนนะคะ แต่ตอนนี้แมวไม่รู้แล้วนะคะว่าโรงเรียนเราเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะคะ แต่ในสมัยก่อนห้องโสตก็จะมีคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องนะคะ อยู่ดีๆอาจารย์เขาก็เห็นว่าคอมเปิดไว้1ตัวในห้องโสตค่ะ อาจารย์เขาก็เลยเดินเข้าไปปิดคอมนะคะในห้องโสตเมื่อปิดแล้วเขาก็ปิดประตูออกมานะคะ แล้วเขาก็เดินดูความเรียบร้อยนะคะ ว่าในห้องสมุดมีอะไรไหมนะคะ เพราะอาจารย์จะปิดห้องสมุดแล้วนะคะ พออาจารย์มาถึงด้านหน้านะคะ ใกล้จะปิดประตูนะคะ อาจารย์ก็ได้ยินเสียงคนเลื่อนเก้าอี้ค่ะ ออกจากโต๊ะนะคะ เลื่อนเบาๆนะคะ อาจารย์เขาก็มอง เอ๊ะ ยังมีคนอยู่ในห้องสมุดอีกเหรอ พอเขาเดินเข้าไปดูเขาก็ไม่เจอใครนะคะ แล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็เดินกลับมาที่ด้านหน้าอีกนะคะ เขาก็ได้ยินเสียงคนเลื่อนเก้าอี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ สักพักหนึ่งอาจารย์เขาก็เดินกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่แล้วก็ไม่เห็นใครค่ะ แล้วเก้าอี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่เขาได้ยินเสียงอย่างนั้นจริงๆนะคะ สุดท้ายอาจารย์ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอาจจะเป็นผีน้องฉัตรหรือเปล่านะคะ ที่มาหาเขานะคะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะมาช่วยอาจารย์ก็ช่วยอาจารย์ดีๆนะ มาดีๆ ไม่ต้องมาหลอกอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็กลัวเป็นเหมือนกัน และอาจารย์เขาก็รีบปิดห้องสมุดแล้วก็ออกมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงครูภาละบ้างนะคะ ครูภาละนี่เขาก็จะสนิทกับน้องฉัตรพอสมควรตอนที่น้องฉัตรยังมีชีวิตอยู่นะคะ เพราะว่าน้องฉัตรเป็นเหมือนกับนักกีฬาดีเด่นนะคะ ของโรงเรียนเราด้วยนะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะ อาจารย์พละเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็พูดเล่นๆนะคะ เห็นคนกลัวน้องฉัตรกันเยอะนะคะ เขายังบอกว่าถ้าโผล่ออกมาเดี๋ยวจะเตะให้ดู อาจารย์เขาก็พูดแบบนี้นะคะ แต่ว่าอาจารย์พละนี่เขาก็จะนอนที่โรงเรียนได้เลยนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนของเราก็จะมีตึกสำหรับอาจารย์ให้นอนได้ด้วยค่ะ ในวันนั้นนะคะ ตอนนั้นคือช่วงเย็นค่ะ ที่อาจารย์พละขับรถเข้าที่โรงเรียนนะคะ แล้วอยู่ดีๆอาจารย์เขาก็บอกว่าเขาต้องเหยียบเบรกอย่างแรงนะคะ เพราะว่าเขาเห็นเงาของเด็กผู้ชายนะคะ กระโดดกระโจนลงมาที่หน้ารถค่ะ อาจารย์เขาก็เลยเบรกหัวทิ่มเลยนะคะ แต่พอเขาลงไปดูนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เงาของเด็กผู้ชายคนนั้นก็หายไปค่ะ อาจารย์เขาก็เลยตะโกนไปว่า โอ๊ยฉัตรเอ้ย ถ้าเกิดจะมาก็มาดีๆหน่อยสิ อย่ามาให้ตกใจกลัวนะแบบนี้ แล้วอาจารย์เขาก็เลยรีบเข้าห้องพักไปเลยค่ะ ในตอนนั้นนะคะ เรื่องราวของผีน้องฉัตรนี่คือดังมากๆนะคะ ในโรงเรียนของแมวนะคะ ใครๆไม่มีใครนะคะ ที่ไม่รู้จักผีน้องฉัตรนะคะ จากการเล่าขานของแต่ละคนนะคะ จนกระทั่งโรงเรียนได้ทำบุญใหญ่นะคะ จากนั้นก็ไม่เคยได้ยินเรื่องของผีน้องฉัตรอีกเลยค่ะ แล้วก็คือนี่แหละค่ะ คือตำนานผีในโรงเรียนของแมวค่ะ แมวก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อเป็นการเปลี่ยนอรรถรสนะคะ แล้วตอนนี้ใกล้จะฮาโลวีนแล้วนะคะ แมวก็ขอให้ทุกคนมีความสุขช่วงเทศกาลฮาโลวีนค่ะ แล้วถ้ามีประสบการณ์อื่นนะคะ แมวก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์หลอนของเพื่อนๆแมวนะคะ บางคนที่เขาจะเล่าให้เราฟังกันนะคะ ยังไงก็พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าแมวขอฝากคลิปนี้ด้วยค่ะ รักรักรักทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ Happy Halloween ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ